ดอกทานตะวัน ต้นเตี้ยๆแต่ว่าก็มีดอกละ สวัสดีค่ะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ ตื่นมาเช้านี้อากาศดี ไม่ร้อนมาก แต่ว่ามีวี่แววว่าจะร้อน เราก็จะมานั่งดื่มน้ำชา ชมบรรยากาศกัน สวัสดีค่ะ ตื่นมาเช้านี้นะคะ ก็จะมีน้ำชาเนาะ ชาเขียว แล้วก็มีเผือกมีมันนะคะ เข้างานตีห้า ตั้งตื่นตีสามห้าสิบ เตรียมตัวอาบน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็เดินทางไปทำงาน ก็จะไม่ค่อย ตอนเช้าๆก็จะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้หรอก เพราะว่าเราก็ทำงานเนาะ เนี่ย เวลาวันหยุดก็มานั่งชิลๆนะคะ นั่งชิลๆ ดื่มน้ำชากาแฟ กินมัน เป็นมันเทศ แต่ว่าเขาเขียนว่าเป็นของเวียดนามนะ นี่ ซื้อมาแบบแช่แข็งนั่นแหละ แต่ว่าเขาต้มสุกมาแล้ว แบบแช่แข็ง เวลาเราเอามาแล้วก็มาปล่อยให้ละลาย แล้วก็เอาไปอุ่น อุ่นใส่ไมในในไมโครเวฟ อืมเปลือกมันไม่แข็งนะ เปลือกไม่แข็ง อืม อร่อย อืม กินมันกินเผือกแน่นท้องไวมาก ดูเผือกนี้ อืม ต้ม ต้มใส่เกลือ อืม อื้อหือ มันมากนะคะ อืม เมื่อวานเนี้ย ไปขึ้นเขามา ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นแต่ภูเขาเนาะ เหมือนแบบคนที่นี่เขาก็จะรักการเดินป่าเดินเขาค่ะ เหมือนเขาก็จะได้ออกกำลังกายของเขาไปในตัวนั่นแหละ แล้วก็ เกี่ยวกับ ธรรมชาติค่ะ มันก็เหมือนเบาสบายเพื่อสุขภาพกายใจนั่นแหละ อืม มัน อืม เผือกมันอะ ทำให้แน่นท้องไว แต่เวลาหิวก็กินได้เรื่อยๆ อันเนี้ย มันเปลือกมันอ่อนๆค่ะ อืม หอม หอมมันเทศ กลางเดือน กลางเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะเนี่ย เวลาผ่านไวเนาะ ผ่านไปไว แต่ละเดือนแต่ละเดือนหมดไวมากเนาะ ตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆน่ะ ถึงจะออกมานั่งตรงนี้ได้ ถ้างั้นร้อนมาก นั่งชิลๆ สบายๆ นกเยอะนะคะ นกเยอะมาก อืม อืม